หากการตายการเวียนว่ายตายเกิดนั้นไม่ได้ทำให้เราทุกข์ทรมานไม่ต้องทำให้เราทั้งขุ่นข้องหมองใจเจ็บกายเจ็บใจ ทุกข์ทรมานกายและใจก็ไม่มีปัญหา ในชาตินี้ขณะที่เราเกิดมาจนถึงวันนี้หากเราพิจารณาจริงๆเราก็เป็นคนที่พยายามหนีความทุกข์เราพยายามที่จะหลบเลี่ยงความทุกข์เราไม่ต้องการเจ็บเราไม่ต้องการพลัดพรากผิดหวังเราไม่ต้องการสิ่งใดที่ทำให้เรานั้นเสียอกเสียใจหรือจะต้อง มีสถานะที่เปลี่ยนไปแต่ถึงจะพยายามอย่างไรก็ตาม เราก็ไม่สามารถหลบหลีหนีไปได้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องก้มหน้าก้มตารับความทุกข์ความทรมานไป นี่ก็แปลว่ามนุษย์ที่ไม่ได้รู้ความเป็นจริงก็จะจมปักอยู่แต่ถ้าคนที่รู้ความจริงดังเช่นพระพุทธเจ้าและอริยสาวก ก็ได้หาค้นหาความเป็นจริงว่าไม่เกิดความยุติธรรมเลยหากเราต้องเกิดมาแล้ว เราจะต้องมีทุกข์มีความทรมานมีความ เดือดร้อนทั้งกายและใจไม่มีอะไรทางไหนวิธีใดเลยหรือที่เราจะหนีจากความทุกข์นี้ไปได้ในที่สุดก็เป็นผู้โชคดีที่มีบุคคลอันประเสริฐได้พากันค้นหาความจริงและจึงรู้ที่มาที่ไป ดังนั้นเราก็จึงเป็นผู้ที่โชคดีจะได้เดินทางตามแสงสว่างที่เขาได้ค้นหาได้ปูทางไว้ดังนั้นประเทศอันประเสริฐในดินแดนสุวรรณภูมินี้จึงเป็นดินแดนของคนมีบุญญาธิการ เราจะสังเกตได้ว่า คำสอนต่างๆและวิธีการบำเพ็ญเพียรประพฤติปฏิบัติและเป็นผู้ที่เข้าถึงการพ้นทุกข์ดังเช่นพระอริยะทั้งหลายก็จะอยู่ในประเทศ แห่งนี้จะอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ผู้คนทั้งหลายที่มีบุญญาธิการก็จะมาเกิดเปรียบดังบรรดาสมมุติเทพทั้งหลายไม่ว่าจะในยุคใดสมัยใดก็จะพากันลงมาเกิดเพื่อที่จะปูทางสร้างบุญสร้างบารมี หลายยุคหลายสมัยมนุษย์ไม่รู้จักศาสนาพุทธไม่รู้จักสัจธรรมก็จะต้องลงมาเกิดเพื่อจะทำให้มีศาสนสถานศาสนพิธีและศาสนาคำสอนให้เป็นแนวทางไว้ เริ่มจากการที่จะต้องมีการถือศีลมีการบวชเริ่มจากการที่จะต้องบำเพ็ญเพียรในที่สุดก็อบรมสั่งสอนให้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วมนุษย์ก็ควรจะทำบารมีให้เต็มเปี่ยมจะต้องเป็นคนที่มีศีลมีสมาธิและมีปัญญา และก็จะเป็นกุญแจไขไปสู่ความรู้แจ้ง ไขไปสู่ความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้การที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ไม่เห็นประโยชน์แห่งการพ้นทุกข์เพราะว่าเป็นผู้ที่ ไม่ได้เข้าถึงปัญญาอันสูงสุดเป็นปัญญาแบบโลกิยะเป็นปัญญาแบบประชาชนทั่วไปและเป็นปัญญาที่หลงที่ลืมเป็นปัญญาที่ทำให้ไม่เห็นความสำคัญและไม่พยายามที่จะทำให้เกิดความสำเร็จดังนั้นมนุษย์ก็จึงกลายเป็นผู้ที่จะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น แต่ปัญญาสูงสุดสำหรับผู้ที่มีบุญญาบารมีแล้วก็จะถือว่าเรื่องสำคัญที่สุดก็คือจะต้องทำให้ยุติการเวียนว่ายตายเกิดให้จงได้ และนี่ก็เป็นเป้าหมายและก็จึงเป็นเส้นทางเป็นแนวทางและจะนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติเราจะเห็นการบำเพ็ญเพียรของบรรดาอริยบุคคล แม้กระทั่งเกิดมาตั้งแต่เด็กก็จะมีอุปนิสัยแห่งการ กลัวบาปไม่ชอบที่จะทำในสิ่งที่เป็นอกุศลชอบอยู่กับความสงบชอบอยู่กับการสร้างบุญสร้างบารมีและชอบอยู่กับศีลธรรม และที่สุดก็จะมีโอกาสได้เข้ามาฟังสัจธรรมสัจธรรมก็จะทำให้จิตใจเปิดจิตใจกว้างจิตใจเป็นผู้น้อมรับในพระธรรมเมื่อน้อมรับในพระธรรมก็จะปลูกฝังให้เกิดเป็นอุปนิสัยแห่งการขวนขวายที่จะเดินทางไปสู่การพ้นทุกข์